รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอและ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้นะคะ หนุ่มแอมเขาจะพาพวกเราไปจิบกาแฟ ชมคาเฟ่บรรยากาศสวยๆกับสวนมะพร้าวกันที่จังหวัดนครปฐม จะสวยงามขนาดไหนนั้นตามเขาไปแซ่บกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมครับกับคาเฟ่ที่บอกว่าชิลมากๆอยู่ในสวนด้วยนะครับบรรยากาศดีสุดๆเลยฮะไปเที่ยวพร้อมกันเลย นี่แหละฮะ O2 Kaffee and Bistro นะฮะบรรยากาศบอกเลยว่าเหมือนมาเที่ยวบ้านคุณยายเหมือนมาเที่ยวบ้านต่างจังหวัดเอกลักษณ์โดดเด่นของเขาฮะเป็นร่องน้ำยาวๆไปเลยนะครับแล้วก็มีมุมนั่งจิบกาแฟไปด้วยบรรยากาศดีมากฮะ ตรงนี้นะครับเป็นจุดสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มครับด้านในนี่มีเมนูหลากหลายนะครับคุณจะเลือกนั่งทานห้องแอร์ก็ได้หรือว่าบริเวณตรงนี้ก็ได้ชิลๆไปมีที่นั่งเยอะมากๆครับ นี่พอได้เครื่องดื่มแล้วนะคุณผู้ชมครับเลือกนั่งได้เลยฮะตามร่องสวนเขาก็จะทำเป็นที่นั่งเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะยื่นลงไปในร่องสวนนะครับผมว่าบรรยากาศนี้ชิลมากๆอยู่ในน้ำเลยฮะ มุมถ่ายรูปเยอะมากๆฮะแล้วแต่ชอบเลยครับมุมไหนก็สวยไปหมดแนวแบบธรรมชาติธรรมชาติตัดกับร่มสีที่เขาเอามากางเอาไว้ให้เรานะครับมีมากมายหลากหลายสไตล์ลองมาดูครับมุมเยอะจริงๆ มีพายเรือด้วยอันนี้ชอบถูกใจเลยครับบรรยากาศเหมือนตอนเด็กๆนะเวลาเราไปเที่ยวบ้านย่าต่างจังหวัดแล้วเขามีร่องน้ำร่องสวนแบบนี้นะครับ ในเรื่องของอาหารนะครับที่นี่ก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูน้ำเมนูขนมเค้กต่างๆขนมหวานต่างๆเยอะเลยนะครับแล้วก็ส่วนของคาวด้วยอันนี้แบบทานจริงจังเลยนะครับแต่เมนูส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นมะพร้าวครับผมเริ่มจากข้าวผัดอัญชันสีแบบแซ่บมากยำแซลมอนนั่นเองยำมะพร้าวอ่อนกุ้งสดเค้กมะพร้าวอ่อนส่วนอันนี้เค้กลิ้นจี่อันนี้เป็นมะพร้าวอัญชันครับส่วนอันนี้เป็นนมสดมะพร้าวปั่นอีกหนึ่งรสชาติเลยฮะเป็นกาแฟมะพร้าวครับ ทุกเมนูอร่อยหมดเลยครับ แนะนำว่าที่นี่อาหารอร่อยทั้งหมดเลยครับ สบายมากๆฮะเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่เลยนะครับที่รู้สึกว่าเข้ามาแล้วเนี่ยสดชื่น อากาศข้างนอกจะร้อนจริงนะฮะแต่พอในนี้เนี่ยต้นไม้เยอะครับแล้วก็อยู่ใกล้น้ำด้วยนะครับนั่งได้ทั้งวันครับถ้าไม่รู้ว่าช่วงวันหยุดเนี่ยอยากจะไปเที่ยวที่ไหนใกล้ๆกรุงเทพก็แนะนำที่นี่ครับดีเลย คาเฟ่บรรยากาศดีมากๆครับไม่ไกลนะฮะอยู่ใกล้ๆแล้วก็ที่สำคัญอาหารอร่อยมากๆครับมีเวลาก็ลองแวะมาเที่ยวกันดูนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
เอต้องขอขอบคุณ Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกกับสถานที่ท่องเที่ยวดีๆแบบนี้นะคะ
ZTV ZTV.
ตอนนี้นะคะเอจะพาคุณผู้ชมมาชิมขนมอร่อยๆกันที่ Greenhouse Bistro ร้านนี้นะคะจะมี 2 โซน เป็นโซนคาเฟ่กับโซนห้องอาหารที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าเขาโดดเด่นมากๆ เพราะเขามีต้นไม้เยอะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถมีมุมถ่ายรูปเช็คอินได้หลากหลายมุมเลยล่ะค่ะ ส่วนอาหารก็จะเสิร์ฟเป็นอาหารไทยฟิวชั่น มีเมนูให้เลือกหลากหลายเมนู นอกจากนั้นยังมีเมนูขนมหวานเป็นเบเกอรี่ต่างๆ และเครื่องดื่มอีกหลากหลายเมนูเลยล่ะค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชิมกันเมนูขนมหวานวางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชิมกันนะคะ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง รวมถึงเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ เมนูแรกที่เอเลือกมานะคะคุณผู้ชมเป็นเมนูที่แบบเรียกได้ว่าเป็น signature นะคะ มาแล้วต้องสั่งเลยก็คือ choco lava ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสตรอเบอรี่เขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีม อันนี้เป็นไอศครีมนมฮอกไกโด แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบไอศครีมนมฮอกไกโดก็สามารถเลือกได้นะคะ เพราะว่าเขามีไอศครีมโฮมเมดกว่า 12 ชนิดเลยนะคะ และต้องบอกอีกนะคะว่าขนมหวานและเครื่องดื่มของเขาทุกอย่างนะคะ เป็นเมนูโฮมเมดทั้งหมดค่ะ เมนูนี้นะคะ คุณหนุ่มๆสาวๆที่ชอบทานขนมหวานที่ไม่หวานเลี่ยนจนเกินไปต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะ เป็นบลูเบอรี่ชีสพายด้านบนเนี่ยก็จะเป็นซอสบลูเบอรี่นะคะ แล้วก็เป็นบลูเบอรี่อยู่ด้านล่างมาลองชิมเลยค่ะ เนื้อครีมชีสเป็นเนื้อที่แบบเนียนมากๆ แล้วบลูเบอรี่ก็จะมีความเปรี้ยวอมหวานนะคะ มันเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายด้วยเมนูเครื่องดื่มนะคะ ที่นี่นะคะมีเครื่องดื่มหลากหลายเมนูนะคะ แต่เอเลือกมาเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้ค่ะ หวานกำลังดีค่ะ แล้วก็สดชื่นมากๆ เหมาะกับอากาศหน้าร้อนแบบนี้มากๆเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ชอบทานอาหารคาวและอาหารหวานอร่อยๆแบบนี้ ภายใต้บรรยากาศที่ดีแบบนี้ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถมานั่งทานที่ร้านรวมถึงสั่ง Delivery ให้ไปส่งได้ถึงบ้าน รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ การเดินทางก็หาไม่ยากเพราะว่าร้าน Greenhouse Bistro เนี่ยนะคะ ตั้งอยู่บนถนนชัยพฤกษ์คุณผู้ชมวิ่งมาบนถนนชัยพฤกษ์แล้วก็ผ่าน The Crystal PTT มาแค่ 500 เมตร ก็จะเจอร้านอยู่ฝั่งเดียวกัน มีที่จอดรถมากมายเลยล่ะค่ะ ช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
ZTV ZTV.
ช่วงนี้หนุ่มเอิร์ธ ปริชญ์จะพาพวกเราไปเจาะลึกยนตรกรรมสุดหรูจาก BMW กัน ตามเขาไปแซ่บกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เอิร์ธอยู่กับ The New BMW 530e M Sport LCI นะครับ เป็นยังไงครับเจ้าคันนี้หน้าตาดูโฉบเฉี่ยวไหมครับ ไฟหน้าไฟท้ายใหม่ ดีไซน์ใหม่ ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูดุสปอร์ตมากขึ้น มาเริ่มกันที่เครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะครับ คันนี้มีเครื่องยนต์ 2 ลิตร 4 สูบนะครับ มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ 292 แรงม้า เมื่อทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งคันนี้เป็น Plug-in Hybrid ทำกำลังอยู่สูงสุดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตร 0ถึง 100 ภายในแค่ 5.9 วิเร็วมาก พร้อมกับคันนี้มีลูกเล่นใน Driving Mode Extra Boost สามารถเพิ่มแรงม้าได้อีก 40 แรงม้าครับ ไฟหน้าดีไซน์ใหม่จะเห็นว่าเหมือนตัว L 2 ตัวเป็น Daytime Running Light แล้วก็มีไฟดวงใหญ่ด้านในเลยครับ ด้านหน้าของเจ้า 530e จะมีเขาเรียกว่า Kidney Grille นะครับ BMW เป็นสีโครเมียม แล้วก็จะมีเป็นช่องเวลาเครื่องสตาร์ทนี่มันจะเปิดให้ลมเข้าไปด้านในครับ แล้วก็นี่นะครับกล้องหน้ามีกล้อง 360 องศารอบคันเลยนะครับ ลงมาด้านล่างจะมีเซ็นเซอร์นะครับสำหรับ Adaptive Cruise Control ครับ แล้วก็มีช่องลมมากขึ้นใหญ่มากเข้าไปใน Intercooler ครับ ล้อขอบ 19 ครับ เป็นสี two-tone สีอลูมิเนียมสลับกับสีดำ แล้วก็มีเบรกสีฟ้าทำให้ดูว่าเป็นรุ่น M Sport ครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เป็น Plug-in Hybrid เปิดมาที่ชาร์จ เราสามารถเสียบที่ชาร์จที่บ้านหรือว่าที่ห้างก็ได้นะครับ ลงมาถัดมาที่ด้านหลังของเจ้า BMW Series 5 นะครับ จะเห็นได้ว่าไฟท้ายใหม่เป็น 3D นะครับ จะมีความนูนออกมาทำให้ดูมี dynamic มีความเป็น 3D มากขึ้นนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ มีท่อ 2 อันทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ มีเป็น diffuser นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport แล้วเรามาดูที่เก็บสัมภาระของเจ้าคันนี้นะครับ เปิดมา นี่ เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ เปิดมาความจุใหญ่มากเลยครับ สามารถใส่กระเป๋าได้หลายใบ เปิดมาด้านล่างก็มีที่เก็บของเพิ่มอีกนะครับ มีที่เก็บของด้านล่างอีก แล้วเราก็สามารถดึงลงไปได้ด้วย เพื่อเพิ่มความจุมากขึ้นนะครับ ภายในของ The New BMW 530e LCI นะครับ ผมว่าตกแต่งมาได้ดูหรูหรามากเลยนะครับ ตั้งแต่วัสดุที่เขาเลือกใช้เป็นหนังหมดเลยนะครับทำให้รถดูมีคุณภาพพวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction สามารถปรับ Cruise Control เป็น Adaptive นะครับ เราสามารถปรับความใกล้ความไกลกับรถคันข้างหน้าได้ แล้วมี Paddle Shift ให้บนพวงมาลัยเลยนะครับ ต่อกันที่ Digital Driver Display เป็นจอที่ใหญ่มาก แล้วก็ด้านหน้าสุดเลยนะครับ เราจะมองเห็น Head Up Display โชว์รอบแล้วก็กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เจ้าคันนี้นะครับก็มาพร้อมกับ BMW iDrive ตัวล่าสุด iDrive 7 ที่มีทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ที่สำคัญเลย Android Auto เพิ่งมาใน iDrive 7 เป็นครั้งแรกครับ มีทั้ง Wireless แล้วก็เสียบปลั๊กปกติ แล้วก็ลงมาที่นี่ครับ ตัว Driver Assistant ครับ เราก็สามารถเลือกได้ เราจะเปิดหมดเลยไหม จะมีเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็มีพวก Blind Spot Monitoring อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือจะ Individual เราก็สามารถเลือกได้เองว่าจะให้มันปรับอันนี้ช้าอันนั้นเร็ว คันข้างหน้าอยากให้อยู่ใกล้อยู่ไกล เวลาถอยไปจะให้มันเบรกเวลาเรากลัวชนอะไรอย่างเงี้ยครับ ลงมาที่ด้านล่างนะครับ เป็นแอร์ปรับได้ 2 ฝั่งด้านหน้า แล้วก็อีก 2 ฝั่งด้านหลังก็เป็นแอร์เป็น 4 Zone Climate Control นะครับ เราก็เปิดเป็น auto หรือว่าเราจะปรับเองก็ได้นะครับ มีลาย pattern มาให้นะครับ เปิดมาปุ๊บ เราจะเห็นเลย wireless charger ครับ เราเอาโทรศัพท์รุ่นใดก็ได้นะครับ ที่มี wireless charger เราวางเข้าไป สิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะครับ ของเจ้า The New BMW Series 5 คันนี้นะครับ ก็คือ Panoramic Glass Sunroof ครับ บานใหญ่มาก เวลาเปิดมาครับผมว่าทำให้รถดูโปร่งมากขึ้นทำให้ดูได้บรรยากาศมากเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สมกับเป็น Luxury Sedan ไหมครับ เจ้าคันนี้ The BMW 530e M Sport LCI ถ้าท่านใดสนใจอยากจะทดลองขับสามารถไปได้ที่โชว์รูม BMW ทั่วประเทศ และในคราวหน้าจะเป็นรถรุ่นไหน อย่าลืมติดตามชมรายการ ZTV ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ Greenhouse Bistro สวัสดีค่ะ